ยามุซอฟริฟัลกูลูโอพระผู้ทรงพรลันจิตใจซอฟริฟัลบีอิลาต่ออทิกพอทำให้จิตใจของข้าพระองค์นั้นได้พันเปลี่ยนไปสู่การต่อ,อาเชื่อฟังต่อพระองค์เราอย่าไปคิดว่าความผิดพลาดของเราจะแก้ไขไม่ได้อิมามอิบนูไตมียะเมื่อท่านถูกถามว่าฉันตอบ้าแล้วตอบ้าอีกเราฉันต้องทําแบบนี้ไปถึงเมื่อไหรทั้ทงทงที่ตั้งใจจะตอบ้าไม่ตั้งใจจะไปทบํบาบาแล้วเชคุลิสลามตอบว่าอย่างไรครับจนกว่าชัยตอนจะยอมแพ้ตอบบาไปเถองอินนัลลอฮใหยูฮิบุตตะวาบินเราอยูฮิบ นท้ตตรจริงพรงลละองค์พระอ์ทรงรักผู้ที่ทําการเตาว,วาบีนไม่ใช่ตาอิบนะตาอิบคือผู้ที่ทําการตาบ้าธรรมดาตาบายะตูบุแต่เตาว,วาเป็นคําขั้นกว่าที่หมายถึงคนที่ทําการเตาบ้าอย่างมากมาย ัทรรงกมีฮะดิษบอกอีกว่าถ้าหากคนคนหนึ่งไม่ทําผิดกลุ่มชนหนึ่งไม่ทําผิดอัลลอฮ์จะให้เขาผ่านไปแล้วเราจะให้คนกลุ่มใหม่มาทําผิดเพื่ออัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้เขาฮะดิษนี้บ่งบอกถึงความรักในการอภัยโทษของพระองค์นะครับยามกอลิบุลกุลุบเนี่ย มันมันเกี่ยวข้องกับท่อนนี้ด้วยท่านอัสบินมาลิก r a d ลล a อ l a h u a n h ได้ถามทอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิว่ายาร a ูล l ล l l a อามันนบิกะวะบิมาจิตบิฮิฟะฮัลตะคัฟุอะลัยนะทรอซูลครับเราเป็นผู้ที่ศรัทธาต่อท่านศรัทธาต่อสิ่งที่ท่านได้นำมาแล้วท่านเป็นเป็นห่วงเราไหมกลัวว่าเราจะหันเหลงทางหรือเปล่าท่านตอบว่านะอัมใช่ทรอซูลยังกลัวฮะดิษนี้บอกพวกเราว่าทรอซูลขออาอ์บทนี้มากมันบ่งบอกว่าขนาดคนที่เป็น เป็นนบ,บียังกลัวว่าใจจะหันเหเลยแล้วเราเป็นใครนบ,บียังกลัวเป็นห่วงตนเองและเป็นห่วงสา,สาวกบรรดาสาบ้าของท่านแล้วเราเป็นใครไม่ไม่ขอดูอาบทนี้ให้มากเชฟฟองซานจึงบอกว่าคนที่มีความรู้จําเป็นจะต้องปฏิบัติตามความรู้ที่เขามีซึ่งเป็นวาจิบให้เราปฏิบัติที่เป็นผิดบาปเป็นความผิดบาปให้เราละทิ้งเพราะถ้าหากเราไม่ทําตามความรู้ที่มีอัลลจะทรงเปลี่ยนพันใจิตใจของเรา